คนไทยตั้งคำถามและสงสัยว่าทหารลาวได้เงินเดือนไม่ถึงล้านกีบหรือว่าแค่พันกว่าบาทไทยถามหน่อยเถอะครับเขาทำยังไงเขากินยังไงแล้วลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงใช้เงินยังไงพ่อแม่ที่ไม่ได้ใช้ลูก แต่ว่าลูกก็ไม่ได้ทำงานให้พ่อแม่ก็ไม่ได้หาเงินส่งพ่อแม่ว่าเขาจะอยู่ยังไงแต่กลับโดนคนลาวบางท่านออกมาว่า ทหารลาวเขากินข้าวเขาไม่ได้กินขี้เหมือนกับทหารไทย โอ้โหพี่น้องคะ เจอคำถามแบบนี้ด้วยความห่วงใยที่พี่ๆอ่าที่คนพี่ๆคนไทยเป็นคนถามแต่เจอคอมเมนต์ ของคนลาวตอบไปแบบนี้เอาจริงๆนะทุกคนแพรวาในฐานะที่เป็นคนลาวเหมือนกันแล้วก็ได้อยู่ในไทยเนาะก็รู้เลยว่าเขาถามเพราะความห่วงใยแต่คำตอบที่ได้ ทหารลาวบ่พอใจหลังจากที่มีการเปรียบเทียบนะคะพี่น้อง ว่าทหารลาวเนี่ย นายสิบโทนะทุกคนก็คือนายสิบลาวเงินเดือน เจ็ดแสน กีบ แต่ว่านายสิบไทยเงินเดือน สองหมื่นสองพัน สี่ร้อย บาทโอ้โหพี่น้องคะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นกระแสนะคะว่าเป็นหยังคนลาวหลายๆคนถึงได้อ่าบั่นทอนจิตใจเสียเหลือเกินเวลาที่เว้าถึงเงินเดือนนะคะทุกคนโดยเฉพาะอ่า ทหารในลาวของเฮานะเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดนะคะพี่น้องเดี๋ยวแพรว่าจะมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันจ้าก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะน้องแพรว่ากะมีหมู่อยู่คนหนึ่งนะคะขออนุญาตค่ะ แพรวาก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะทุกคนมีหมู่อยู่คนหนึ่งเนาะที่ว่าย้อนไปนะทุกคนค่ะ อ่าหลายหลายปีที่ผ่านมาเนาะแพรวาก็ได้ถามหมู่ว่า ถามแน่เถอะในฐานะที่เป็นผู้ชายนะคะอ่าแพรวาก็เลยถามเขาว่า อ่าเคยไปเป็นทหารบอนะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็อายุประมาณสามสิบกว่านะทุกคนเนาะ ย้อนไปตอนโน่นประมาณ พูดง่ายๆก็คือประมาณสิบกว่าปีหลังอ่ะประมาณสิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ดปีหลังอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็เคยไปเป็นทุกคนค่ะแล้วแพรวาก็ถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่ อ่ะเขาก็บอกว่าเงินเดือนนะทุกคนตอนนั้นนะประมาณ ประมาณสี่แสนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่า ไม่ได้ออกทุกเดือน และที่สำคัญทุกคนค่ะเฮาก็ต้องหักค่าหันค่าหนี้เนาะถ้าเฮาบ่อยากจะหักค่ากินค่าหยังออกหลายในเงินเดือนสามอ่าสี่แสนกีบอะ เฮาก็ต้องพยายามปลูกผักหรือว่าทำการเกษตรและก็นำมาผักไปขาย หรือว่าอ่าซื้ออาหารการกินเพื่อที่มาทดแทนบ่ให้เงินเดือนของเฮานั้นลดลง โอ้แพรว่าว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอ เขาก็บอกว่ามีนะทุกคนเนาะมีก็แบบนั้นเลยแหละก็สิ่งสำคัญคือเขาบอกว่า อ่า เฮาก็ปลูกผักปลูกหยังทำการเกษตรหยังต่างๆนะพี่น้องและแพรว่าก็เลยถามว่าและได้เป็นทหารจักปีเขาก็บอกว่าได้เป็นทหารสี่ปี พี่น้องคะ สี่ปีนั่น จนกระทั่งเงินเดือนนะ ประมาณ ห้าแสนห้าแสนสมัยแต่ก่อนก็หลายอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าณที่นี้อันคือห้าแสนนั้นเฮาจะบ่ได้รับเงินเดือนทุกๆเดือนก็อาจจะประมาณจักเดือนละเพิ่นว่านะคะสามเดือนออกเทื่อนึงอิหยังก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าเฮาจะบ่ได้รับเต็ม ในเงินที่ว่าเพิ่นให้นะเฮาจะบ่ได้รับเต็มนะพี่น้อง จะต้องถือหักค่าหันค่านี้เนาะค่าที่กินที่พักและก็ค่าที่แบบว่าเฮาปลูกผักขายบ่ได้ตามอ่าจำนวนที่เพิ่นกำหนดไว้ ก็ต้องหักไปโอ้ย ชีวิตพี่น้องเอ้ยแพรว่าฟังแล้วแพรว่า อ่า บ่ไหวอ่ะจริงๆนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยนะที่หัวเราะคือหัวเราะนี่คือไม่ได้แบบว่าในนามที่แบบว่าเยาะเย้ยนะแต่หัวเราะเพราะว่าเห็นใจแล้วก็เข้าใจนะทุกคนแม่นบ่ผู้บางคนอ่ะผู้ชายบางคนนะคะก็เข้าใจว่า เขาก็อยากเป็นทหารเนาะเขาก็อยากเป็นทหารเพื่อที่แบบเออรู้สึกแบบดูเท่ดูหยังแบบว่ามีแต่หมู่ในกลุ่มผู้ชายเนาะจนกระทั่งไปเรียนทหารมาสี่ปีก็เลยได้ออกนะพี่น้องนะออกนะที่นี่ก็เลยแบบเออตัดสินใจมาบวชเรียน ที่ไทยแล้วก็ในระยะหนึ่งก็เลย อ่าพอมีความรู้นิดๆหน่อยทุกคนก็เลยแบบอ่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะอะไรจริงๆจังๆกะ อยู่ประมาณอีกสี่ปีในระยะ สี่ห้า ปีทุกคนคะเพื่อความรู้เพื่อวิชาความรู้ในเฉพาะตัวเพราะว่าหนึ่งเนาะถ้าเฮาเรียนในแบบว่าอ่าตามปกตินี่การทำการเรียนของเฮานี่ก็ต้องใช้เงินแม่นบ่พี่น้องค่ะใช้เงินกับบวกกันไปกันมาแล้วมันก็บ่ค่อยจะอำนวยความสะดวกและทีนี้ก็คือหลายๆคนเลยผู้ชายหลายๆคนพี่น้องคะอยู่ลาวนี่มีผู้ใดแน่ที่จะ น้อยมากเลยที่จะบ่ บวชเรียนนะทุกคน น้อยเลยแพรว่าว่านะคะนี่ก็คือเรื่องจริงเนาะ และเฮากลับมานะทุกคนคือย้อนไปณตอนนั้นหลายปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเงินเดือนทหารเนี่ย คือ สามสี่ แสนกีบพี่น้องคะถ้าแพรวาจำบ่ผิดนะคะก็ประมาณนี้แหละ แต่ณปัจจุบันนี้พี่น้องค่ะนายสิบโทนะคะ สิบโทนี่ล่ะนายสิบโทลาวเงินเดือน เจ็ดแสน กีบเท่ากับ หนึ่งพัน บาทณตอนนี้แล้วนะพี่น้องค่ะ หนึ่งพัน บาทพี่น้องค่ะแล้ว นายทหารลาวบางคนบางท่านนี่ก็แอบน้อยใจว่าเฮ้ยนะคะพี่น้องค่ะ หันมาทางฝั่งไทย <laughs> บอกง่ายๆก็คือผู้ชายก็ต้องคุยกันในโลกโซเชียลเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็เลยได้สอบถามหมู่เพื่อนเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่เฮาได้เงินเดือนเนี่ยคือ สองหมื่น กว่า และเฮาก็มีสวัสดิการอีหยังต่างๆนานาทุกคนและที่สำคัญคือบ่ได้หักค่ากินค่าอยู่มื้อหลายคือกันกับทางลาวเนาะขนาดอันนี้ก็คือกันกับทหารอยู่ในลาวเฮาก็เลยแบบเออถามกันว่าโอ้เป็นความโชคดีแพรวาได้ไปอ่านบทบทความความหนึ่งนะคะคืออ่ะ พี่เขาจะบอกไว้นะทุกคนคือบทความนี้คือแพรวาอ่านและแพรวาซึ้งมากเลย คือเขาบอกว่าอ่า คือทหารในในไทยเนี่ยจะมี อ่าสวัสดิการ หลายอย่างนะพี่น้องสวัสดิการต่างๆนานาคือหลายอย่างเลยไดอันนี้คือพี่ว่าเดี๋ยวไปอ่านเบิ่งนะคะแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี นะคะมีความรู้แนวไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์นะคะมีความรู้เพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยบอกน้องแพรวาเนี่ยนะทุกคนเขาบอกว่าอ่าเรื่องเงินเป็นสิ่งธรรมดานะคะทุกคนสำคัญที่ว่าทหารลาวฮักชาติบ่ พี่น้องคะจริงอยู่ว่าการที่เฮาไปเป็นทหารในลาวนี่แม่นบ่ถ้าเฮาบ่มีความฮักชาติ เฮากะไปเป็นได้เพราะว่าใจเฮาอยากเป็นเอาจริงๆทุกคนค่ะการที่เป็นทหารไม่ใช่ว่าจะเป็นการรักชาติอย่างเดียวบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่ทหารเนี่ยไม่อย่างนั้นถ้าคุณพูดแบบนี้ ผู้หญิงนะคะพี่น้องคะที่บ่ได้ไปเป็นทหารก็แสดงว่าเขาบ่ฮักชาติติสันบ่ฮักชาติศาสนาติสัน อันนี้ก็คือไม่ถูกต้องนะทุกคนและบอกว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนค่ะถ้าเรื่องเงินเป็นเรื่องธรรมดา โอ้โหขอพูดเลยค่ะถ้ายุคนี้คุณไม่คิดว่าเงินสำคัญคุณอยู่ไม่ได้หรอกเอาจริงๆข้าวของเครื่องใช้แพงขนาดนี้แถมข้าวยากหมากแพง อาหารการกินก็มันไม่ได้หาง่ายๆเหมือนตามธรรมชาตินะที่บอกว่าที่มีคนลาวบางคนออกมาบอกว่าโอ้ยอยู่ตามป่าตามภูตามผากะบ่อึดแต่เรื่องอาหารการกินปัจจุบันนี้มันแห้งแล้งแล้วจ้าตัดไม้ทำลายป่ากันสารทิศสารถูกมันสิมีในใสแล้วนะคะพี่น้องคะเนาะเออ และคอมเมนต์ต่อไปมันก็บอกว่าทหารลาวเศร้ากินข้าวกับศีลกับปลา อ่า ทหารลาวเขากินข้าวกับซี้นกับปลาบ่ได้กินขี้คือทหารไทยดอกถามแบบโง่ๆนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยเจอคอมเมนต์นี้เข้าไปแล้วแพรวาจุกเลยพี่น้องค่ะอันนี้คือแพรวาอ่านคอมเมนต์นะคิดได้แนวใดคะพี่น้องคะเขาถามว่าทหารลาวเนี่ยอยู่ได้แนวใดเงินเดือนเนี่ยแค่เจ็ดแสนกีบต่อเดือนค่ะพี่น้องกะถามว่าอยู่ใดแนวใดและมีคนมาตอบว่าทหารลาวกินอ่ะเขากินข้าวนะทุกคนคืออ่ะอ่าเขากินข้าวกับซี้นกับปลาเขาบ่ได้กินข้าวกับขี้คือทหารไทยดอกว่าซั่นทุกคนค่ะคือมันเป็นคำถามเพราะว่าเขาสงสัยว่ายกตัวอย่างเนาะเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยขนาดเราเนี่ยเป็นคนไทยเนี่ยเออขนาดไม่ใช่แพรวาเป็นคนไทยคนไทยเขาเป็นทหารเป็นบ่พี่น้องค่ะเงินเดือนตั้งสองหมื่นกว่าเพิ่นก็ยังบอกว่าต้องใส่ค่าหันค่านี้ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็เลยถามเพราะความเป็นห่วงแต่เจอคำตอบแบบนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนนี่แหละเพิ่นบอกว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคนบางครั้งอ่ะเราตั้งคำถามเพราะว่าความสงสัยแล้วอยากรู้จะได้รู้ว่าเออบริหารจัดการยังไงบางครั้งเราก็จะได้เอาแบบตัวอย่างไงอ่าว่าเออทำไมเรามีเงินตั้งเยอะขนาดนี้แต่ทำไมเราไม่มีเงินเก็บนี่คืออยากให้มองโลกในแง่ดีนะคะพี่น้องค่ะแต่พอเจอคอมเมนต์แบบนี้ก็คือไปบ่เป็นเลยนะคะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นตอบมาได้แนวใดนะคะว่าทหารอ่ะลาวเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะโอ้ยโอเคนะคะพี่น้องคะรับชมมาฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจากพี่น้องเนาะแพรว่ากะได้มาอ่านคอมเมนต์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมมาฟังนะคะเกี่ยวกับการเป็นทหารนะคะพี่น้องค่ะว่าเราจะทำยังไงกับแบบนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าบอกว่าคันบ่มีเวียกเฮ็ดก็เอาไปอ่าเฮ็ดเวียกเอิ้นซะพวกอ่าอย่าสร้างเรื่องเว้าให้ทหารลาวถึงเงินเดือนจะบ่หลายก็มีความอดทนพยายามเฮ็ดเพื่อประเทศชาติปกครองชาติและกะเพื่อที่บ้านเมืองของตนอันนี้แพรวาก็ขอชื่นชมค่ะแล้วก็เคารพนะทุกคนว่าเพื่อนคือผู้ที่เป็นหัวของชาตินะทุกคนบ้านเมืองนะและแพรวาก็ฮู้เลยว่าการเป็นทหารนี่มันลำบากมากๆเอาจริงๆนะแพรวาก็มีหมู่มีเพื่อนหลายคนนะทุกคนแพรวาก็ได้ถามเนาะจนอายุปูนนี้แล้วจะไม่ได้ถามมันก็บ่แม่นแต่สิ่งสำคัญคือเฮาอยากตั้งข้อสงสัยว่า ทั้งที่ฮู้ว่าการที่เฮาไปเป็นทหารมันลำบาก แต่เป็นหยังเพิ่นคือให้เงินเดือนเฮาน้อยแท้แถมยังหักค่านั้นค่านี้เหมือนที่แพรวาได้เล่าไปต้นคลิปนะคะว่าแพรวามีเพื่อนคนนึงที่ไปเป็นทหารและก็หักค่าหั้นค่านี้แถมยังให้เฮาปลูกผักปลูกอิหยังเพื่อปลูกผักผลไม้เพื่อจะนำไปขาย ถ้าหากว่ามันบ่ได้ตามที่กำหนดกะมาหักเงินเฮานะพี่น้องจากที่เฮาจะได้แค่ราคา สามสี่ แสนกีบ เฮาก็กลับได้แค่สองแสนกว่า โอเคนะคะ พี่น้องคะได้รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนำด้วยจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ